สวัสดีครับ วันนี้จะพา พี่ๆนะครับ มาชมต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำนะครับ ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำของเราก็ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับ ต้นค่อนข้างอวบนะครับ จะสังเกตว่าทางสวนจะหุ้มหุ้มดินติดไปด้วยนะครับ เพราะว่าให้ดินเขาหุ้มรากนะครับ รักษาความชื้นระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่า กว่าที่จะเดินทาง ถึงมือพี่ๆนะครับ ก็ จะทำให้ ต้นพันธุ์เนี่ย เหี่ยวลงนะครับ ก็ ระดับหนึ่งครับที่จะช่วยรักษาความชื้นได้นะครับ ทางทางสวนก็ ใช้ เทคนิคหน่อยๆนะครับ นะครับสำหรับต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำชุดนี้นะครับ จะเดินทางส่งให้กับ คุณพี่นะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ นะครับ จะส่งให้กับพี่ๆทางภาคใต้นะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำ นะครับ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักแชทเพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ เข้ามาได้ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนได้ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden นะครับ ส่วนก็มีข้อมูลข่าวสารนะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ นะครับเพื่อนๆสามารถไปกดติดตามนะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันได้นะครับ แล้วก็เพื่อ เป็นการไม่พลาดนะครับสำหรับ ความเคลื่อนไหวนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับ